New Infrastructure นะคะ สาธารณูปโภครูปแบบใหม่ สาธารณูปโภคคืออะไร สาธารณูปโภคก็คือสิ่งสาธารณะนะคะ ที่รัฐบาลเนี่ยสร้างเอาไว้ให้เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ อย่างเช่น ถนน น้ำประปา ไฟฟ้า สวนสาธารณะที่รัฐบาลเนี่ยสร้างเอาไว้ให้กับพวกเราเนี่ยเข้าไปใช้ได้ แน่นอนค่ะ บางอย่างเนี่ยเราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะ อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟนะคะ ก็คือว่ามันมีการสร้างเอาไว้ให้ดีอยู่แล้วนะคะ เราแค่ไปใช้นะคะ แล้วก็จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟนะ ซึ่งมันก็เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรา คราวนี้นะคะ ถ้าเกิดเรามองในแง่ของธุรกิจนะ ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยต้องการจะสร้างโรงงานสักโรงงานหนึ่งเนี่ย คุณจะไปสร้างโรงงานที่ไหน แน่นอนนะคะ หลายๆคนก็อาจจะตอบว่าไปสร้างโรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมถูกต้องไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่านิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ทำถนนเอาไว้ให้แล้ว ปรับพื้นที่เอาไว้ให้แล้วนะคะ เขาติดตั้งพวกน้ำไฟต่างๆ ที่มันเหมาะกับการสร้างโรงงานเอาไว้ให้ดีอยู่แล้ว เราเนี่ยแค่เอาตัวเราเนี่ยเข้าไปสร้างโรงงานในนั้น เราก็สามารถไปใช้สาธารณูปโภคที่เขาเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้ดีอยู่แล้ว แล้วธุรกิจของเราเนี่ยก็จะเติบโตไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าหยกเนี่ยเลือกที่จะไปสร้างโรงงานเองที่ไม่ได้อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยหยกจะต้องไปปรับพื้นที่เอง จะต้องไปขอน้ำประปาขอไฟนะที่มันจะต้องใช้กับโรงงานนะคะ จะต้องไปทำการบำบัดน้ำเสีย อีกหลายเรื่องหลายอย่างเลยกว่าจะสร้างโรงงานขึ้นมาได้โรงงานหนึ่ง ซึ่งมันก็จะลำบากมากๆเลยนะคะ ในคลิปหน้านะคะหยกจะมาบอกว่าแล้วในยุคนี้นะคะ มันมีสาธารณูปโภคอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะสามารถใช้ได้แล้วก็ต่อยอดธุรกิจให้กับธุรกิจของคุณเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น มันคือสาธารณูปโภคอะไรบ้าง